สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แล้วเพื่อนๆชาว YouTube มา มาทำงานหน่อยครับ ขึ้นทางครับ ขึ้นทางใหม่ หานาเลยครับ หาข้าวเลย ขอ อย่าให้ลูกให้หลานบาปก็แล้วกันครับ บุญคุณข้าว อย่าให้ลูกให้หลานบาปเด้อ พ่ออีแม่ แต่ว่ามันต้องทำครับ เจ้าของนาเขาก็ว่าข้าวมันไม่ค่อยสวยก็ทำเลย ให้ทำผ่าเลยครับ คลิปนี้ก็จะมีอะไรมาเล่าสู่ฟังนะครับ จะมีอะไรมาสารภาพ เอฟ ซี คลิปนี้อาจจะเป็นคลิป สุดท้ายสำหรับมุมมองหน้ารถ ในฤดูกาลนี้นะครับ ผมว่าผมจะเลิกขับแล้วนะครับ รถแมคโคร เลิกขับไปก่อน เพราะว่าพ่อไม่ค่อยสบายครับ พ่อผมนี่แหละไม่ค่อยสบาย แกทำงานทั้งกลางวันกลางคืนแล้วกลางคืนก็กรีดยางด้วยกันครับ แต่ว่าแกไปก่อน เพราะว่าผมไปแต่เช้ามากไม่ได้ ผมก็จะไปประมาณตีสอง ตีสองตีสามครับ แกไปบางวันก็หกทุ่ม แล้วแกพักผ่อนไม่เพียงพอ แกเวียนหัวครับ เป็นหลายรอบแล้ว บางวันก็ทั้งวันเลย เป็นทั้งวัน จนถึงเย็น ถึงหายครับ แล้วก็ปวดขาตอนนี้นี่ปวดขามากครับ เดินนี่ ต้องค่อยๆเดินครับ แกก็ยังต้องไปกรีดยางอีกกับผมนี่แหละ เพราะว่าแม่บ้านผมก็ลูกน้อยครับตอนนี้ มีลูกน้อยก็ไปไม่ได้ ลูกชาย ลูกไส้ลาครับ เพิ่งได้ วันที่ยี่สิบห้านี่แหละครับ มื้ออื่นนี่ละ ได้สองเดือนเต็มครับ ไส้ลา ผมมานั่งคิดนอนคิด มือกายหน้าผากเลยแหละ ไม่อยากเลิก ไม่อยากเลิกขับนะครับ รายได้ก็พูดถึงรายได้ รายได้ก็ ขับแมคโครก็รู้ๆอยู่แล้วรายได้มันก็ดีอยู่ครับ มันรายได้ดีแล้วก็มันก็ไปมันก็สนุกนะ มันผมก็มีตังค์ใช้ส่วนตัวเนาะทำงานแบบนี้ตังค์ใช้ส่วนตัว ไม่ได้เดือดร้อนกับใครครับ ตังค์ส่งลูกเรียนแล้วก็ใช้จ่าย สามคนสี่คนผมก็ ไม่ได้เกี่ยวกับพ่อกับแม่ก็มีแต่ตังค์ทำงานผมนี่แหละครับ ผมก็ไม่อยากเลิกนะ คิดแล้วคิดอีกก็คิดมา ตัดสินใจนะตัดสินใจเลยครับทีนี้ เพราะว่าจะ ขับวันที่ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าเป็นวันสุดท้ายครับ พรุ่งนี้ครับวันที่ยี่สิบห้า เป็นวันสุดท้าย ก็ จะบอกเฒ่าแก่แล้วเย็นนี้แหละจะบอกเฒ่าแก่ว่าจะมาพรุ่งนี้ วันสุดท้ายนะ ว่ามีความจำเป็นจริงๆครับถ้าไม่ดูแลพ่อตอนนี้ก็ไม่รู้จะดูแลตอนไหนครับ พ่อก็หกสิบแล้ว มันพอเกษียณแล้วนะ แต่ว่าท่านก็ ด้วยภาระหนี้สินเนาะ ต้องทำครับ แต่แต่ว่าถ้าผม ถ้าผมไม่ได้ไปทำงานก็คือผมก็คือไปกรีดได้ตั้งแต่ ผมก็จะไปตั้งแต่สี่ทุ่มครับสี่ทุ่ม พ่อก็คือนอนตื่นตอนไหนก็ให้แกไปตอนนั้นครับ เป็นตีสองตีสามก็แล้วแต่ สว่างก็จะเสร็จครับยี่สิบกว่าไร่ยี่สิบสี่ไร่ครับกรีดอยู่ทุกวันนี้ <coughs> รายได้นี่ เท่ากันเลยครับ กลับมาทำงานแต่ว่าทำไมผมถึงเลือกมาทำงานเพราะว่าผมชอบครับ ผมชอบงานขับแมคโคร ขับรถเกี่ยวนี่ผมชอบผมก็เลย ทำงานไปด้วยกรีดยางไปด้วยครับ แต่ว่า ความจำเป็นเนาะ ถ้าผมไม่ดูแลพ่อผมตอนนี้ ก็ไม่รู้ จะดูแลตอนไหนครับ ตอนแก เจ็บป่วย ก็ต้องอยู่ดูแลแหละครับ เพราะแกก็เวียนหัวหลายรอบมาก บ้านเฮาก็เอิ้นวิ่งนั่นล่ะครับ วิ่ง วิ่งแบบเฮ็ดงานหนัก เกินนะครับ อายุก็หลายแล้วอายุก็หกสิบแล้ว อายุเข้าหกสิบแล้ว แต่ก็ยังเฮ็ดงานหนักอยู่ เพื่อลูกเพื่อหลานนะครับ ความคิดของผู้เฒ่าเนาะแฮ่งเฒ่าแฮ่งอยากได้ แต่ว่าผมก็คิดว่าผมคิดดีแล้ว ผมจะดูแลเอาพ่อก่อนนะครับ แต่ว่าให้เลิกขับเลยก็ไม่เลิกหรอก ก็วันไหนพักยางก็อาจจะมารับจ็อบ ก็จะให้เถ้าแก่หาคนประจำเลยแหละ วันไหนเขาไม่ว่าง เขาป่วย เขาไม่สบายอะไรก็จะมาแทนเขาเอาครับ มารับจ็อบเอาครับ ก็ทางครอบครัวก็เห็น ลงความคิดเห็นแล้วครับ ส่วนตัวผมไม่ได้มีความคิดนี้นะ ความคิดว่าจะเลิกขับนะ ว่าจะลาออกเอาง่ายๆเอา ส่วนตัวผมนี่ ไม่มีความคิดนี้เลย คือทางครอบครัวขอร้องมาครับ ก็เออทำเพื่อครอบครัวหน่อย แม่ แล้วก็แฟน แล้วก็พ่อ ขอมาทั้งสามคนนะครับ ผมก็เลย เอ้า ตัดสินใจทำเพื่อเขาหน่อย งานกรีดยางถึงจะมันก็ไม่สนุกนะ มันเหนื่อย มันลำบาก แต่ว่ามันก็ได้ตังค์เยอะเนาะ ก็ต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วครับ ชั่วโมงนี้ เพราะว่าถ้าไม่ตัดสินใจตอนนี้ ไปตัดสินใจตอนงานเยอะ ตอนหน้าแล้งนี่ เถ้าแก่ก็จะลำบาก เพราะว่าผมคิดว่าถ้าตอนนี้เถ้าแก่ก็จะหาคนขับได้ทันครับ ถ้าช่วงนี้นะ ถ้าเป็นช่วงนี้เถ้าแก่ก็จะมีเวลาหาลูกน้องใหม่ครับ เลย เออ ก็ต้องดูด้วยนะ ถ้าเราเลิกปุ๊บ เถ้าแก่ไม่มีลูกน้องแล้วงานเขาชุกๆ ลำบากอีก ผมว่าเวลานี้แหละเป็นเวลาที่เหมาะแล้วครับ งานไม่ค่อยเยอะ งานแบบนี้นี่มันก็มีอีกไม่กี่วันมันก็เสร็จนี่ เถ้าแก่ก็มาเองครับ เถ้าแก่แกก็มาเองได้ การหาลูกน้องมันก็ไม่ได้ไปขับรถหาหรอก เขาก็โทรหาเอาครับ ไม่ยากหรอก เขามีอยู่แล้วแหละ คนในใจเขา ถ้าเกิดว่าเขาก็เผื่อใจไว้อยู่แล้วครับ แต่ว่าตามที่ผมอยู่กับแกมา แกก็ไม่เคยเอาคนเอาใครมาขับนะ ผมป่วยผมอะไรก็แกก็ขับเองครับ แต่ว่าถ้าผมจะเลิกขับจริงๆ แกก็คงไม่ห้ามหรอก แต่ตอนเย็นนี้แหละจะบอกเลย เพราะว่าผมก็มาได้แค่วันพรุ่งนี้ เมื่อรืนนี้ผมก็ติดธุระอีกแล้ว เวลาเก็บขี้ยางนี่มันก็ลำบากนะครับ เพราะว่าแถวบ้านมันไม่มีคนรับจ้าง เมื่อรืนนี้ผมต้องเก็บขี้ยาง ขี้ยางมันก็เกือบตันนะครับ พ่อเก็บกับแม่สองคน เอฟ ซี ก็ท่านผู้ชมก็คิดดู เกือบตันนะครับ ยี่สิบกว่าไร่ อาจจะเป็นตันก็ได้ ถามว่าถ้าทำเอาขยันขยันหน่อยกรีดยางมันได้เยอะไหม มันได้เยอะกว่าขับแมคโครหน่อยนะครับ พูดถึงนะ แต่ว่าก็คือใจมันรักเนาะ อย่างว่านะ ความชอบครับ ความชอบ ความชอบของส่วนตัวของใครของมัน งานที่รักครับ ก็คืองานขับแมคโครนี่แหละ งานที่รัก แต่ว่าก็จำใจครับ จำใจต้องลา แต่ลาเราก็สามารถมาทำได้ครับ ผมก็รับงานไว้อยู่ สองสามงานอยู่ ก็ถ้าว่างก็จะเอารถไปทำ ไม่งั้นก็ ก็หางานให้เท่าแก่นั่นแหละครับ กินนายหน้าไป เราก็ไม่ได้ทิ้ง ทอดทิ้งกันครับ แต่ว่าลุ้นกันว่า เดี๋ยวผมเราจะมาเล่าสู่ฟัง ก็คงไม่ได้ถ่ายคลิปหรอก เย็นนี้ผมคิดว่าผมจะเป็น ผมตัดสินใจแล้วผมจะบอกเท่าแก่เย็นนี้ครับ บอกแกเลย ว่าก็จำเป็นเนาะ คนเรามันก็มีความจำเป็นกันทุกคนแหละครับ แต่ว่าไม่รู้มันจะมีเวลาไหน ถ้าผมทิ้งไว้ ผมก็ยังฝืนมาทำงานอยู่ ผมว่านานๆไปพ่อผมอาจจะป่วยเรื้อรังก็ได้ ถ้าผมไม่ตัดสินใจ เลิกทำงานแล้วมาช่วยพ่อ จริงๆนะ ว่าแกก็อายุเยอะแล้วครับ ได้รับเงินเดือนนะ สมควรเกษียณนะ คิดว่าต้องเกษียณแล้วแหละ ถ้าผมอยู่ผมก็จะช่วยได้แทบทุกอย่าง แต่วัวเนี่ยผมมีความคิดเลยว่าผมจะขาย นี่แหละ ถ้าผมอยู่ผมก็จะขาย เกี่ยวข้าวนี่แหละครับ คิดว่าราคาวัวก็น่าจะขึ้นหน่อย ก็จะขายออก เพื่อไม่ให้มันมีภาระตอนกลางวันครับ กลางคืนเราก็ไปทำทั้งคืนแล้ว ผมก็กะว่าผมจะกรีดคนเดียวทั้งคืนเลยนะ ยี่สิบกว่าไร่นี่มันเหลือเท่าไหร่ก็ไปช่วยตอนใกล้ๆจะสว่างก็ได้นะความคิด ผมทำได้ครับ ผมเคยทำมาแล้ว แต่ว่าผมต้องมาทำงานทีนี้ผมทำไม่ได้ ถ้าผมทำเมื่อคืนกลางวันผมก็ทำงานไม่ได้ ต้องนอนครับกลางวัน อ่ะ ก็มีความในใจประมาณนี้ครับ เล่าให้ เอฟ ซี ได้รับชมรับฟังรับชม ก็ เห็นต่างอะไรยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับว่าผมควรทำยังไง แต่ว่าผมก็ตัดสินใจแล้วแหละว่า ผม ขอดูแลครอบครัวก่อนครับช่วงนี้จังหวะนี้ หวังว่าเฒ่าแก่ก็จะเข้าใจนะ คลิปนี้ผมก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ